นาฬิกายี่ห้ออะไรบอกเขาด้วย
เอ่อโรเล็ก Daytona Ceramic Panda ครับ
แล้วตรวจช่างเขาก็ตรวจดูแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แท้ก็คือมูลค่า ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่ด้วยการเป็นเงินดิจิตอลเนี่ย ก็เลย ถูกกว่านิดหน่อย ซึ่งผมก็ เลยตกลงซื้อครับ
หนุ่มลูกครึ่งร้องกองปราบหลังโดนแก๊งจีนเทาตุ๋นซื้อขายนาฬิกาหรู
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
นายธรรมนันท์แตงทิมหรือจ่าคิงสะพานใหม่ พานายวรินทรมิสาอายุ ยี่สิบแปด ปี ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เจ้าของธุรกิจก่อสร้าง เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปราม หลังถูกชาวจีนหลอกขายนาฬิกาหรูยี่ห้อดัง ราคาเกือบล้าน โดยขอโอนเงินคริปโตให้ เมื่อทางศูนย์ตรวจสอบเป็นนาฬิกาแท้ แต่อ้างว่าไม่ได้รับเงินโอน พยายามเอานาฬิกาคืน เลยเรียกตำรวจสายตรวจมาคุมตัวไป เบื้องต้นสน.ยึดของกลางไว้ แต่เกรงคดีจะเอาผิดไม่ได้จึงมาร้องกองปราบ นายวรินทร์กล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ตนเปิดดูสินค้าใน Marketplace ของ เฟซบุ๊ก พบประกาศขายนาฬิกายี่ห้อโรเล็กราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท สนใจจึงติดต่อคนขายก่อนแอดไลน์บัญชี ตกลงซื้อขายกัน ซึ่งผู้ต้องหาขอให้โอนเงินผ่านบัญชีคริปโต เก้า เหรียญ ประมาณ สามร้อย บาท เป็นค่ามัดจำว่าจะซื้อ ส่วนที่เหลือค่อยโอนจ่ายวันส่งของ และวันที่ สิบห้า กันยายนผู้ขายนัดไปเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่ส่งน้องชายนำนาฬิกามาให้แทน ก่อนให้ช่างที่ศูนย์โรเล็กตรวจสอบยืนยันว่าเป็นนาฬิกาแท้ ตนได้โอนเงินค่านาฬิกาที่เหลือผ่านบัญชีคริปโตจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือประมาณ แปดแสน กว่าบาท ตามบัญชีที่ผู้ขายให้มา แต่คนที่มาส่งนาฬิกากลับอ้างว่าไม่ได้รับเงินที่โอน พยายามจะเอานาฬิกากลับคืนไป จึงร้องขอให้รปภ.คุมตัวไว้ ก่อนเรียกตำรวจสายตรวจสน.ปทุมวัน พาทั้งตนและคู่กรณีไปตกลงที่โรงพัก เบื้องต้นร้อยเวรสน.ปทุมวันได้ให้ทั้งสองฝ่าย ลงลายมือไว้เป็นหลักฐานและเก็บรักษานาฬิกาโรเล็กไว้ ตรวจพิสูจน์ว่าเป็นของใครจะได้ส่งมอบแก่ผู้นั้น นายวรินทร์เชื่อว่าคู่กรณีทำเป็นขบวนการจีนเทา เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงร้องจ่าคิงให้พามาร้องที่กองปราบ ซึ่งพนักงานสอบสวนสอบปากคำ แล้วประสานไปยังพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ร้องต่อไป
ไงหรือเขาโพสต์ขาย
เขาโพสต์ขาย
โพสต์ขายแล้วเราสนใจ
ใน Marketplace Facebook ใช่ผมสนใจแล้วทีนี้ก็คุยไปคุยมาสรุปเขาให้ add ไลน์ก็เลยคุยในไลน์ ใช่ก็ส่งเลขบัญชีเลขอะไรกันในไลน์ก่อนโอน
ตั้งแต่วันศุกร์มาแล้วมีรายอื่นเขาติดต่อมาว่าเขาเจอลักษณะเดียวกับเรา
ไม่มีครับไม่มีเลย
มียังครับอืม
แต่ผู้หญิงนี่โวยวายกับผมเลยว่า มาถึงก็ทำไมคุณไม่ให้เขาถ่ายรูปนาฬิกาพร้อมกับชื่อ Facebook ชื่อไลน์ผมก็บอกว่าผมนัดรับผมไม่ได้ให้เขาส่ง
ครับ
Facebook จะเป็นจะจะเป็นหน้าที่เขาโพสต์ขายเลยครับเพราะว่าหน้าเฟซเนี่ยเป็นชื่อจีนผมเลยไม่ได้ ไม่ได้ปริ้นมาครับ
แล้วตอนสนทนากันนี่สนทนาภาษาอะไรอังกฤษหรือจีน
อังกฤษครับ
อังกฤษกันนะ
ใช่
ได้ได้คุย แชทกันอย่างเดียว
เอ่อได้ได้คุยตอนที่คนที่มาส่ง
คุยเสียง กับกับประสบกับคนขายนี่เราเราแชทคุยอย่างเดียว
แชทคุยอย่างเดียวใช่ครับการดึงยื้อแย่งกันนาฬิกาดึงยื้อแย่งกันทีนี้ หัวหน้ารปภมาก็ได้ สอบถามและมีล่ามคนจีนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเซ็นทรัลนะครับก็คุยคุยแล้วก็ทีนี้คนจีนก็โทรเรียกเพื่อน ซึ่งไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะเพื่อนเขามาไวเขามาถึงก็เป็นผู้หญิงคนไทย ซึ่งคนเนี้ยไปปรากฏทราบภายหลังว่าเป็นแฟนของเจ้าของนาฬิกาซึ่งเป็นพี่ชายของคนที่มาส่ง อ่าแล้วเขามาถึงเขาโวยวายใส่ผมเลยบอกประมาณว่า เฮ้ยคุณโดนหลอกแล้วไอ้เลียมเนี่ยมันหลอกเขาไปทั่วเราไม่รับโอนเงินดิจิตอล ซึ่งมันผิดกับตอนที่ผมให้เขายืนยันเนาะคนที่มาส่งอ่ะเขาบอกเขาพยักหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รู้แล้วผมโดนแล้วโดนแก๊งจีนแล้ว เอ่อตำรวจก็เลยมาถึงที่เกิดเหตุก็เลย ให้รถตู้ของเซ็นทรัลเนี่ยไปส่งที่สน.ซึ่งไปถึงเนี่ยปรากฏว่า เจ้าของนาฬิกาครับที่เป็นคนจีนอ่ะเขารออยู่ที่นั่นอยู่แล้ว แต่เขาอ้างว่ามาส่งนาฬิกาไม่ได้เนื่องจากติดเรียนแต่พอไปเกิดเหตุเนี่ยเขามาไวเลยเขามาถึงปุ๊บ ผมเขาก็พยักหน้าใส่ผมนะเหมือนแบบเขารู้ว่าเป็นผมได้ยังไงทั้งที่แบบ เขายังไม่เคยเห็นรูปผมเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเตรียมการมาครับผมก็รู้แล้วโดน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ สอบปากคำตามปกติครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า แต่พรุ่งนี้ร้อยเวรก็จะเรียกผมไปสอบปากคำเพิ่ม ซึ่งอยากให้เร่งรัดคดีครับเพราะว่าตอนนี้นาฬิกาก็ของกลางก็ถูกยึดอยู่ กับเจ้าหน้าที่
เหตุเกิดเมื่อไหร่
เมื่อวันศุกร์ครับที่สิบห้า
คดีก็อยู่ที่โรงพักสน.ปทุมวัน
ใช่ครับ
ในคืบหน้าใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมต้องมากองปราบให้กองปราบเร่งรัดได้ไง
ก็
คดีที่โน่นอ่ะ
คือกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมครับเพราะว่าเพราะว่าคุณ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คนจีนพวกเนี้ยกล้าชนตำรวจ กล้าพูดกล้าคุยแล้วก็
อืม
ไม่ยอมรับเพราะว่าเขากล่าวหาเขาเขารู้สึกว่าเขาอ้างว่า เขาอ้างว่าเขาโดนหลอกมาอีกทีนึงซึ่งเหมือนเขาเตรียมการมาอยู่อยู่แล้วในความคิดผมนะ ผมก็เลยอยากให้ เจ้าหน้าที่ที่ คือมีความ แบบ สามารถจริงๆอะครับมาทำเพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็อยากให้เขาตรวจสอบว่าคนจีนพวกนี้เข้ามาทำอะไร ใช่ครับ
แล้วของเราเนี่ยโทษนะทำอะไรครับผมทำงานเกี่ยวกับอะไร
เอ่อผมผมรับเหมาก่อสร้างครับ
หมอก่อสร้าง
ใช่ครับ
มีรูปไหมมีรูปให้เขาดูไหมคนไหนฮะเนี่ยฮะมีรูปครับ
นี่นี่นี่
ชี้เลยฮะรูปนี่ครับ
ผมฝากสิ่งนี้ครับ
เนี่ยครับรูปครับ
อันนี้เป็นคนที่มาส่งครับ
ยินเขา
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด